เฮ้ยปลาว่าปลาว่า มาว่ามาว่า
ไปเรื่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆตอนนี้ผมออกไปไม่ได้นะครับฝนตกลมแรงมาก
กดไปแล้ว ไป ตั้งคันไว้ตั้งคันไว้
ถอยหลังถอยหลังปล่อยปล่อยปล่อยใจเย็นใจเย็น
อุ้ยอุ้ยตะคริวกิน กุ้งเหรอ <laughs> กุ้งกุ้ง มาว่ะมาว่ะ รอบดึกว่ะ โอ้โหฝนก็ตกอ่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆกับเช้าวันที่สดใสเจอพายุฝนนะครับ
อีกแล้วครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel A Everything ครับผมวันนี้ครับเรามาเยือนเขื่อนกระเสียวนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับอยู่กันที่แพพี่ป้อมนะครับหรือว่าในเพจเขาใช้ชื่อว่าแพตกปลาเขื่อนกระเสียวนะครับผมฮะก็ยังไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับว่าวันนี้เราจะมีสัตว์ประหลาดขึ้นมาสักตัว2ตัวหรือเปล่านะครับผมเราไปทริปไหนไม่เคยมีตัวใหญ่ๆขึ้นมาให้เรารับชมกันเลยนะครับผม แล้ววันนี้ครับอุปสรรคเราเหมือนเดิมครับ ฟ้าฝนลมแรง ไปไหนนี่แบบว่าอุปสรรคเยอะจริงๆครับไปแม่น้ำก็ผักตบเยอะน้ำแรงโอ้โหฮะก็ตอนนี้ครับเราก็อยู่กัน3คนเหมือนเดิมครับพี่แขก เซียนปลาเล็กครับแล้วก็พี่ตูน <laughs> ข้างหลังนะครับเซียนปลาใหญ่ครับ แต่ไม่เคยได้ปลาใหญ่กับเขาสักทีนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับว่าวันนี้เราจะมีอะไรขึ้นมาให้ทุกคนรับชมกันหรือเปล่านะฮะถ้าคลิปนี้ออกแสดงว่ามีอะไรขึ้นมานะฮะถ้าไม่มีคลิปนี้ออกก็ไม่มีอะไรนะครับผมโอเคขอตัวประกอบอุปกรณ์แล้วก็ลงเบ็ดกันเลย โอเคครับ ทุกคนตอนนี้เราก็ลงเบ็ดกัน ครบเรียบร้อยนะฮะก็เดี๋ยวรอกันต่อไปนะครับว่าจะมีสัตว์ประหลาดอะไรขึ้นมาให้เราดูนะครับผมตอนนี้อุปสรรคของเราก็คือลมแรงครับคลื่นโคตรใหญ่นะฮะก็ดูไปเรื่อยๆครับแพอื่นก็ยังเงียบๆอยู่นะนี่แพอื่น
ยังไม่ครบ
ก็จะมีแพตรงนู้นแพหนึ่ง มีแพตรงนู้นแพหนึ่งโอ้ไม้ขวางไม้ขวาง
ที่เดือนอีกเด้อมีคันเล็กๆอ่ะ
อ่ะแพตรงนู้นแพหนึ่งแล้วก็แพ นี่ตรงนี้ ก็แพก็จะอยู่ติดๆกันเลยนะครับผม นะฮะ สำหรับเขื่อนกระเสียวในวันนี้กับอากาศที่พายุเข้าไปที่ไหนก็ไม่เคยแบบว่าสมบูรณ์สักทีนะฮะ โอเคไงก็ติดตามชมกันต่อไปด้วยนะครับผมว่าจะมีตัวอะไรขึ้นมาให้เรารับชมหรือเปล่า ไป เจอกันตัวแรกครับ ทุกคนตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ1ชั่วโมงแล้วนะฮะหลังจากลงเบ็ดไปลมแรง นั่นคืออุปสรรคของเรานะครับแล้วก็ฝนตกปรอยๆนะครับก็ลงไปก่อนแล้วก็เฝ้าดูกันต่อไปนะว่าจะมีตัวอะไรขึ้นมาให้เรารับชมก่อนสักหนึ่งตัวนะครับผม วันนี้ เบ็ดทั้งหมด2 4 6 8 10 12 14 16 18ประมาณ20คันนะครับ ถ้าไม่ได้สักตัว ก็จะเอาคลิปนี้ลงให้มันรู้กันไป นะครับโอ้โหถ้าไม่ได้สักตัวนี้แม่ง ฝีมือพวกเรานี่มันอ่อนมากเลยนะ โอเคไงเดี๋ยวเจอกันตัวแรกเลยแล้วกันนะครับผมถ้าไม่มีก็ดูบรรยากาศสวยๆ อึมครึมอึมครึมท้องฟ้ามืดๆไปก่อนแล้วกันนะครับผมไป มาว่ะทุกคนลมอาจจะแรงหน่อยนะ โอ้โหฝนตกฝนตก
ปวดเด้งว่า
หย่อนมาได้ไงวะ
มาไหม อาจจะติดอะไรใต้น้ำอีกแล้วครับ เฮ้ยปลาว่าปลาว่า
Okay.
ตัวแรกครับโอ้ยปลากดเหรอ
ปลากดเหลือง
กดเหลืองกดเหลืองอันนี้คือไส้เดือน
ไส้เดือน
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะตัวแรก จัดไปไฟเอ้ยเอ้ย
ไม่ใช่
อ๋อเตะเตะ
สร้างกระแสอีกแล้ว
โอเค
นี่เนี่ยเอาคลิป
ตัวแรกเรามาแล้วครับขวัญกระชัง โอ้โหเกี่ยวปากเต็มๆนะฮะ
Okay.
ไส้เดือนได้ผล
ไส้เดือนไส้เดือนสวยๆไป สวายเหรอสวิงข้างหลัง แป๊บนึงทุกคนโอ้โหเมื่อกี้มันติดแล้วก็อยู่ดีๆก็ดับ มาว่ามาว่า
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆตอนนี้ผมออกไปไม่ได้นะครับฝนตกลมแรงมากมือสวิงมือสวิงมาเร็ว
หยุดดูเช็คเสียงหน่อย
มาว่า
เดี๋ยว
お前はもう死んでいる。何？
ปล่อยมันวิ่ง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 ไปวิ่งเบรกไม่ออกเหรอ
เบรก หลุดปะ หลุด
น่ะว่าแล้ว
ขาด
เบรกมันไม่ออกเมื่อกี้เนี่ย มันไม่ไหลออก ไม่ใช่ตูนเปิดเบรกอะแต่เบรกมันไม่ออก เออ คันก็อ่อนไม่น่าหลุดหรอก
เรียบร้อยครับขาดหนึ่งขาด โอเคทุกคน ตอนนี้เราได้ย้ายแพมาอยู่อีกที่หนึ่งอีกแพหนึ่งไม่ใช่อีกที่หนึ่งอีกแพหนึ่งนะครับ แพเก่าของเราอยู่ตรงนู้น นะเห็นไหม เดี๋ยวให้เขาตีเบรกก่อนนะฮะแพเก่าเราอยู่ตรงนู้นนะครับ เราขอย้ายมาอยู่ตรงแพคู่นะครับ แพ3กับแพ4ก็เดี๋ยวยังไงติดตามชมกันแล้วกันนะครับ ว่าเราจะมีสัตว์ประหลาดขึ้นมาให้ดูยังไงต้องมี ใช่ไหมครับพี่เซียนปลาใหญ่ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงนะครับผม ตั้งแต่เช้าเราได้ปลากดขึ้นมาแค่ตัวเดียว แล้วก็พี่เซียนปลาใหญ่ทำหลุดไป1ตัวนะครับผม เอาขึ้นมาไม่ได้เบ็ดระเบิดครับ เบ็ดระเบิด ฮะ โอเค ยังไงฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ว่าเราจะมีตัวอะไรขึ้นมาให้ทุกคนรับชมนะครับผม ตอนนี้ขอตัวลง เบ็ดทั้งหมดนะครับ ประมาณ 20 กว่าคันนะฮะ โอเค ไป
เดี๋ยวดิกินแล้ว กดไปแล้ว ใจเย็นใจเย็นขายเบรกหน่อยเลี้ยงเลยตามสบาย ใจเย็นนะใจเย็นไปเล่นให้มันหนีนะ เออเลือกให้มันหน่อยขัดแดงนี่แล้วดีกว่า
คันแดงเหรอ
ขัดแดงมีประวัตินะ
ไล่สายใหม่ไล่สายใหม่ อย่าปิดเยอะ
เลือกคันไว้ ตั้งคันไว้ ไป ตั้งคันไว้ตั้งคันไว้
ปลายจุ่มดิปลายไล่ปลายลงไป งัดขึ้นมา
เรื่องอะไร ขาย
ถอยหลังถอยหลังปล่อยปล่อยปล่อยใจเย็นใจเย็น
Okay. เล่นก่อน
ถอยหลังดิถอยหลังช่วยดิ
ย้อน บอกให้หย่อนยกอยู่ เดี๋ยวก็ยกปลาออกกระชัง
ไม่ได้ตัวนี้ขอเน้น ไม่ได้ทุกคนตัวนี้เราต้องเน้นนิดนึงนะครับผม เพราะทั้งวันเราไม่มีอะไรเลย
มันจะบอกทั้งวัน
เดี๋ยวขอผ่อน
อุ้ยอีกนิดเดียว
โอเคทุกคน สวาย size mini ครับโลนิดนิดโลนิดนิดนะครับสำหรับปลาตัวใหญ่ตัวแรกของเราในวันนี้ มาแล้วมาแล้ว เปิดกระชังเปิดกระชังไปเก็บ โอ้ย โอ้ยโอ้ยตะคริวกิน กุ้งเหรอ <laughs> กุ้ง เบาเบาเบาขอสวิงสวิงสวิง
มันเข้าพันอะไรไม่รู้
ล้างออกมาดิ
นี่ไงมันไม่ออกเนี่ยเห็นไหมปลาอยู่นะ
ลูกกุ้งเหรอ
เกี่ยวกุ้งไว้
กินติดกระชังเก่า
นี่ปลายังอยู่เลย
ติดอันนี้ติดอันนี้ น่าปลายังอยู่เลย
อยู่
ปล่อยตื้อก่อนตื้อก่อน
Okay.
เรื่องเบ็ดตัวเดียวด้วยไง มันไม่ได้เป็นสองตัว เมื่อกี้วัดที่แรกไม่ติดนะยังไม่ติดนะมันวิ่งบืดเข้าไป
เดี๋ยว
มันเป็นคันตะปิวไง
ค่อยว่ากัน
ไม่กล้า
มาครับอ่ะเมื่อกี้นะครับข้างหลังนะที่ ติดอยู่ข้างล่างนะครับมันติดเป็นเศษกระชังขึ้นมาครับคุ้มค่ากับที่เราเย่อมันขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวดูว่าเป็นปลาอะไร อ๋อหนีไม่ติดอีก นี่ครับ ปลากดคัง ค่อยคุ้มหน่อยแต่ตัวไซส์ประมาณ 6-7 ขีด ไซส์แขนไปลงกระชังครับ
เดี๋ยวดิเดี๋ยว
ตัวที่ 3ของเราถ่ายรูป
ไม่ลงได้ไหม
เอาเลยเหรอ
ไม่ลงไม่ต้องลงไม่ลง
ไม่ลง มันมีปรากฏอยู่
ใช่
วันนี้เราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ยางชีพมาสักอย่างเลยนะครับกับข้าวเราก็ไม่มีไม่ได้ซื้ออะไรมาเลยครับนอกจากมาม่าคนละกระป๋องแค่นั้นเองนะครับเพื่อการอยู่รอดและนี่เป็นหนึ่งในผู้เสียสละชีวิตให้เราอยู่รอดในค่ำคืนนี้นะฮะ
โอเค
เฮ้ยอโหสินะกดคังกับกดเหลืองใช่ปะ
ใช่
สองตัวครับต้มยำครับ พออยู่ได้พออยู่ได้ โอเคยังไงติดตามชมกันต่อไปนะครับว่าเราจะมีตัวอะไรขึ้นมานอกจากสวายแล้วก็ปลากด2ตัวนี้นะฮะ ไปฮะเจอกันในฟิชชิ่งค่ำคืนนี้ หรือว่าตัวต่อไป
เนี่ยเอเนี่ย
เอ้ยมาแล้วมาแล้วกลางคืนนี้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มาว่ะมาว่ะ รอบดึกว่ะโอ้โหฝนก็ตกอ่ะ
โอ้ยเบาจังอะ เบาจังอะ
เอ้ยไม่เบาว่ะ
หายไปแล้ว
อยู่ตัวน้อย ทวิง
สวิงอะไร
ตะเพียนป่ะ ตะเพียนหรือกำมัง
ตะโก
ยกเลย 1 2 3แวบตะเพียนครับตะเพียนใหญ่ครับ
เปลี่ยนครับ
ตะเพียนใหญ่ครับผม ไปลงกระชัง เจอกันตัวต่อไป ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ อ่ะทุกคนตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับปลาเงียบไปแล้วครับเป็นเวลา 2 ทุ่มนะครับผมเรามาคุยกันนิดนึงนะครับแพพี่ป้อมเขื่อนกระเสียวนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบตกปลาจริงๆนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรให้สักอย่างเลยครับแม้กระทั่งที่นอนที่ปูหมอนมุ้งไม่มีเลยนะครับไปแพอื่นก็จะมีแต่ดีนะฮะยังมีอะไรวะนี่เตาแก๊สปิกนิกนะครับเตาแก๊สปิกนิกให้อันหนึ่งถ้วยชามแก้วไม่มีให้สักอย่างต้องเตรียมมาเองนะครับผมก็ลำบากกันนิดนึงนะครับผมแต่ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบอะไรวะธรรมชาตินะฮะชอบความลำบากเอาง่ายๆเลยดีกว่าอยู่บ้านดีๆไม่ชอบนะชอบมาอย่างนี้นะครับ และประเด็นคือวันนี้ครับเราเจออุปสรรคเยอะแยะไปหมดเลยนะตั้งแต่เช้านะครับพายุเข้านะฮะลมแรงฝนตกทั้งวันเลยนะครับตอนนี้ก็ตกปล่อยๆอยู่นะครับลมไม่ค่อยแรงแล้วตอนเย็นแมงเยอะพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวดูพรุ่งนี้เช้าจะหนาวเปล่านะฮะเพราะเมื่อเช้าผมเข้าแพมาเย็นๆอยู่นะเดี๋ยวดูพรุ่งนี้ว่าจะหนาวหรือเปล่านะฮะ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับแพเขื่อนกระเสียวแพพี่ป้อมนะครับผมเดี๋ยวยังไงถ้ามีสัตว์ประหลาดขึ้นมาก็จะถ่ายให้ดูถ้าไม่มีก็เจอกันพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะจ๊ะ เจอกันใหม่ตัวต่อไป มีป่ะ ตะเพียนเนาะ เบาเบาเบา โอ้ปรากฏปรากฏปรากฏ ปรากฏไซส์สวยเลยครับ เช้ามืดเช้ามืดเช้ามืด
ตัวทวาร
เจอกันตัวต่อไปฮะ
เต็มปากครับ
สวัสดีกับเช้าวันที่2เวลา6 โมงกว่าๆนะครับประเดิมตัวแรกด้วยปลาม้าข้างแพเลยนะครับผมหย่อนอยู่ข้างๆเลยนะฮะไซส์สวยๆเลยโอ้โหล้างหน้าเพิ่งเสร็จ เฮ้ยปลาม้าโอเคยังไงก็เดี๋ยวเราจะลุยกันไปเรื่อยๆนะครับก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับก่อนกลับบ้านครับเช้านี้นะฮะเจอกันตัวต่อไปครับ โอเคครับทุกคนกับคลิปเขื่อนกระเสียวในครั้งนี้ครับดูผลงานที่ได้ครับมีโทฟี่มาตัวเดียวครับสวาย1ตัวไซส์2โลนะครับผมแล้วก็จะมีปลากดกดคังกับกดเหลืองที่ทำกินไปแล้วนี่1นี่อีก1นะครับผมแล้วก็มีปลากดเหลืองขึ้นมาตัวหนึ่งตะเพียนตัวหนึ่งแล้วก็ปลาม้าไซส์น้อยๆอีกตัวหนึ่งนะครับผม ก็มีประมาณนี้ไม่มีใครกล้าเข้าเฟรมอีกแล้วครับรอบนี้นะฮะก็ถือว่า fail นิดหน่อยนะครับผมที่ได้มาแค่นี้เองนะประกอบกับเราโดนพายุฝนนะครับ2วันเต็มๆเลยครับ2วัน1คืนของเราในครั้งนี้
ตอนนี้ฝนยังตกอยู่เลย
ฮะ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะปล่อยๆนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับที่เขื่อนกระเสียวนะครับแพพี่ป้อมนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ก่อนนะฮะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตาม A Everything แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่เข้ามาด้วยนะครับผม สำหรับคลิปหน้าจะพาไปไหนก็ฝากติดตามชมกันด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ <laughs> ได้ตัวใหญ่ตัวเดียวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ